รอทุกคนเข้ามา ปิดเสียงดีกว่า เน็ตไม่โหลดนะเนี่ย นานไหมอ่ะ
10 นาที 5 นาที 10 นาทีก็หนึ่งรอบ
โอเคแล้วแป๊บนึง สวัสดีครับท่าน สวัสดีค่ะทุกคน มากับไลฟ์บนรถครั้งแรกนะคะ ก็จะเวียนหัวหน่อยไหม ก็จะ เป็นไงบ้าง ทุกคนไม่อยากจะพูดถึง แต่ว่า ออกมาจากห้องสอบแล้วรู้สึกว่าก็มีเพื่อนอยู่ แบบว่าทำไม่ทันกันเยอะ แต่ว่าก็มั่วไปเสร็จนะคะมั่วไปครบแบบฝนครบทุกข้อเราก็ ต้องมั่วถูกบ้างแหละ สอบได้ได้สอบได้สอบค่ะ มีคนออกมาจากห้องสอบแล้วเล่าให้กับเพื่อนฟังว่า หลับไปตั้งแต่15 นาทีแรก หลับไปตั้งแต่15 นาทีแรกแล้วก็ แต่ว่าตื่นมาได้เพราะว่าตัวเองไอ ก็เลยตื่น ปีก่อนพี่ก็ทำไม่ทันดิ่งพาสุดท้ายเลย ตอนนี้กำลังไปกินข้าวนะคะก็เลยมาไลฟ์ก่อนแป๊บนึง บนรถ สัก5 นาที 10 นาทีเหมือนกัน สอบแล้วค่ะไม่ต้องอวยพรแล้วสอบเสร็จแล้ว เหมือนทุกคนทำไม่ทันหมด ใช่ หน้าสดใช่นั่นคือหน้าสดนะคะแบบว่าไม่ได้ทานอะไรเลย ใกล้ถึงละเร็วมาก ไลฟ์2 นาที อันนี้ใช่ปะ วันนี้มาเชิญชวนทุกคน มาหาบริกันนะคะใช่ไหมมาหาบริกันนะคะ งาน Thank You Event รอบ 4 โมงถึง 5 โมงครึ่ง ที่เลน 13 ใช่ปะ เดี๋ยวไปงานก็จะเจอมารีนะคะไปถามมารีเป็นไงบ้างน่าจะฟินกัน ปากแดงใช่ค่ะเราถึงแม้ว่าเราจะไม่แต่งหน้านะคะแต่ว่าเราต้องปากแดง ถ้าเราปากซีดเราก็จะเหมือนผีเกินไป มาหากันเยอะๆนะคะทุกคน มันก็ใส่ชุดนี้แหละนักเรียนแต่ว่ามีเสื้อคลุมแล้วเป็นชุดแบบ เท่ๆคูล เพราะว่าใส่เสื้อคลุม จะแบบ มากันเยอะเปล่ามีใครมาบ้าง เช็คทรัพยากรเช็คประชากรหน่อย ใครมาบ้าง แต่วิหน้าไปโอเคงั้นเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์หน้าก็มีใครไม่ว่างมาวันนี้ก็อย่าลืมมา วันเสาร์หน้านะคะจะมีตั้ง3รอบเลยบ่าย 2:30เฮ้ยรอบอะไรวะบ่าย 11:30 บ่าย 2:30แล้วก็ 1:30ครับ อย่าลืมมากันนะครับ เราเจอนะครับ หรือว่าเราหน้าสดไปเลย ไม่ต้องไม่แต่งหน้าแหละ หน้าสดออกงานนะคะใครก็ไม่รู้ มีใครเคยทำไหมเดี๋ยวไปทำเองคนแรก ปวดคอมากอะ แบบว่านั่งก้มหน้าปวดคอมากตอนนี้แบบ ไลฟ์เงยหน้าเนี่ย ปวดคอมากปวดหลังเมื่อวานนั่งบนเวทีก็ปวดหลังนั่งฟังผลนะแบบ ปวดหลังมาก กลัวจิ้งจกจนหายใจไม่ออกไหม ทำไมอะ หรือว่าเธอคือ นึกถึงอันนั้นเลยมันมีข้อหนึ่งบอกว่าจิ้งจก บอกว่า อะไรโจทย์ เพราะอันนั้นคือแบบเป็นข้อที่มั่ว เพราะว่าอ่านไม่ทันแบบเลย5 นาทีโอน ก็เลยรีบอ่านแล้วก็เจอข้อจิ้งจกอ่านไม่ทัน ถ้าเจอจิ้งจกจะทำยังไงอะไรนะตั้ม แล้วคุณพี่ตอบว่าอะไรคะคนที่พิมพ์คุณคือเด็ก67ประชากรเด็ก67หรือเปล่าที่ดูไลฟ์เบอร์รี่อยู่คุณตอบว่าอะไรครับ จิ้งจกแบบ ถ้าอะไรวะถ้าเจอจิ้งจกหายใจไม่ออกจะทำยังไงคุณเลยตอบว่า หาเพื่อน ไม่อยู่คนเดียวมันมี choice ที่บอกว่าพยายามไม่อยู่คนเดียว อะไรเงี้ยตอบคนนั้นไปแต่ว่าเพราะว่าอ่านไม่ทันเลย ก็เลยอ่านหายใจไม่ออกไงก็เลย อยู่ถ้าอยู่คนเดียวเราก็อาจจะตายก็ต้องอยู่กับเพื่อน ได้ปะ จิ้งจกขโมยยาสีฟัน ดิ่งข้อไหน ไม่กี่ข้อดิ่งหลายข้อมาก ไม่ดิ่ง แบบ เกือบ20ข้อ เกือบ20ข้อใช่พ่อ แล้วก็มั่วอีกหลายข้อ แบบโชคดีนะที่ได้สนามสอบที่แบบ ในเมือง อยู่ในห้าอันดับที่เลือกอะไรเงี้ยคือเพื่อนบริอะ ไม่ได้อยู่ในแบบได้สนามสอบที่แบบไม่ได้อยู่ในห้าอันดับที่เลือกเลยเพื่อนต้องไปสอบถึงธรรมศาสตร์มันไกลมากทุกคน โชคดีที่ไม่ได้ ต้องไปธรรมศาสตร์นะคะ มั่นใจ part ไหน part ที่ GAT 1ภาษาอังกฤษ ค่ะ เพราะว่าที่เหลือนอกจากนั้นก็เดาแล้ว ทำทันไหมไม่ทัน